ตัวผมเองเนี่ยช่วง curve แรกของการเป็นโควิดเนี่ยก็หน่อยๆฮะรู้สึก down จนผมรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ที่ไม่รู้สึกเศร้ามานานมากแล้วจนช่วง curve แรกที่แบบไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนถูกซัดอย่างรุนแรงครับ
อืม อืมอืม
ผมแบบว่าไม่เคยร้องไห้แบบรุนแรงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เป็นเรื่องที่หนักมากสำหรับผมนะฮะ คือด้วยความที่เราคิดว่าคุณพ่อเข้าห้องฉุกเฉินจากอาการหนึ่งแต่ว่าพยาบาลเดินมาหาพวกผมแล้วก็บอกว่าคุณพ่อเป็นโควิด พอผ่านไปสักวันหนึ่งผลตรวจออกมาว่าคุณแม่ติดด้วย ตอนนั้นก็ช็อกเลยฮะ
ครับครับ
ช็อกเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งรับซึ่งสำหรับผมนี่มันโหดมากเลยนะฮะตอนนั้นหัวใจแย่มากเลยฮะ
ใช่ใช่
มนุษย์ต่างวัยทอล์กกับซีรีส์ปลุกใจ EP ที่ 4 คุยกับติ๊ก Playground กฤติกร พรสาธิต กับการเผชิญกับการสูญเสียเพื่อนสนิทจากอุบัติเหตุ และต้องเผชิญหน้ากับความกลัว เมื่อทั้งพ่อและแม่ของเขาต้องติดโควิด
ขอบคุณติ๊กมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับเชื่อว่าเรื่องราวของติ๊กนี่น่าจะเป็นพลังและเป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆคนนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้เนาะ
โอ้ยินดีมากๆครับ ได้เลยครับ
ในฐานะที่ทำอาชีพเป็นศิลปินเนาะเป็นนักร้องนักดนตรีช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตชีวิตกันก่อนเอา
ครับผม ช่วงนี้เหรอฮะถ้าภาพรวมนี่ก็เหงากันนะครับ
ครับ
เพราะว่าเหมือนเพื่อนๆที่เป็นนักดนตรีกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนก็ต้องหาบางอย่างทำเพราะว่า
อืม
มันเรียกได้ว่าเหมือนชีวิตแขวนไว้บนเส้นด้ายเลยฮะถ้าเป็นอาชีพนักดนตรีอยู่ดีบางทีก็บางช่วงก็เล่นประกอบอาชีพตามปกติที่เราทำได้
ครับ อืม ครับ
แต่บางช่วงนี่ก็หายไปแบบอย่างปีที่แล้วผมว่าหนักมากเลยนะเพราะเป็นช่วงเวลาที่แบบค่อนข้างยาวมากกับการที่แบบไม่ได้ทำงานตามที่ปกติเพื่อนๆได้ทำกันอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ ถ้าสมมุติไม่มีโควิดเข้ามาเนี่ยเนาะ
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบสมมติปีนึงเราทำงาน100วันพอโควิดมานี่มันเหลือเท่าไหร่
ครับผม โอ้โห ถ้าโควิดเข้ามาผมว่าได้เหลือ10 วัน
เหลือ10 วัน
ใช่ฮะถ้าปีที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ประเมินจากปีที่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ10 วันเลยแหละ
อ่าอ่า
คือหายไป90เลย
อืม
ใช่ฮะ
อืมนั่นหมายถึงว่าพอหายไป90 วันนี่โอเคเราอาจจะมองเห็นว่ามันหายวันทำงานไปมันหายรายได้ไป
ใช่เลยครับ
เนาะแต่ว่าผลกระทบที่มันวนกลับมานี่โอเคบางทีมันไม่ใช่แค่เรื่อง รายได้ก็เป็นหลักเนาะ
ครับผม
ไอตัวการทำงานก็เป็นหลักไอมันส่งผลอะไรต่อชีวิตส่งผลต่ออะไรต่อทั้งติ๊กกับ เพื่อนๆด้วยไหม
โหผมว่าความรู้สึกนะความรู้สึกนี้หนักมากคือในมุมของการในเรื่องของการที่เกี่ยวกับงานนะฮะเพราะว่า
อืมครับ ครับ
ถ้าอย่างตอนที่โควิดเนี่ยผมเห็นหลายๆคนได้อยู่กับครอบครัวก็ถือว่าน่าชื่นใจ <laughs> คือในมุมหนึ่งเฮ้ยก็ได้อยู่ครอบครัวน่าชื่นใจแต่ในมุมของที่เรามองกับงานเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยผมชอบการได้ไปเล่นคอนเสิร์ตเพราะเราได้เจอกับเพื่อนๆ
เออ อืม อืม ครับ
ทั้งในวงแล้วก็ได้เจอแฟนๆ
อา
ที่แบบคอยมาแบบให้พลังบวกกับเราอย่างสม่ำเสมอในแต่ละปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
อา
ดังนั้นมันก็เป็นปีที่เราเรียกว่าเราไม่ได้รับสิ่งนั้นเลยอะ
อืมอือๆ
จากที่เคยได้รับ 100% มันแทบจะเหลือ 10% ซึ่งแบบว่าแต่ละครั้งที่ 10% เราก็ไม่รู้ว่าไอ้
อืม
10% เนี้ยวันไหนคือวันสุดท้ายของเราในการที่เราจะได้เล่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็อยู่บนแบบความรู้สึกแบบนั้นก็มีหลายๆครั้งที่ผมเห็นเพื่อนๆก็ค่อนข้างแบบดาวกันตัวผมเองเนี่ยช่วง
อืมๆ เออใช่ เออ ครับ อืม
curve แรกของการเป็นโควิดเนี่ยก็หน่อย
เออตอนนั้นก็ติ๊กก็รู้สึกดาวน์เหมือนกัน
ๆใช่ฮะรู้สึก down จนผมรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ที่ผมไม่เคยเจอมานานมากแล้วผมจำได้ว่าช่วงปีหลังๆที่ผมทำงานเนี่ยผม
เออ
happy กับชีวิตมากคือ
ครับ
มันเหมือนว่ายิ่งทำยิ่งมีพลังบวกจนมันรู้สึกมันเต็มเลยจนแบบรู้สึกว่าผมไม่รู้สึกเศร้ามานานมากแล้วจนช่วง
อืมมันสนุกเหมือนกันเนาะเออ
curve แรกที่แบบไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราจนแบบไปถามเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันมันน่าจะเป็นสารตะกอนของความที่มันทำให้เราเกิดโรคซึมเศร้า
อืม
อะไรแบบนั้นเลยฮะก็คือเป็นความแบบรู้สึกแบบนั้นซึ่ง
โอ้เหรออืม
วันนั้นจำได้อยู่ว่าถามเพื่อนที่เป็นศิลปินด้วยกันเนี่ย
ครับ
แต่ละคนก็เป็นเหมือนกันหมดเราก็เลยรู้สึกโล่งใจหน่อย <laughs> ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวจนสุดท้ายเนี่ยตั้งกรุ๊ปเลยฮะ
<chuckles> เออๆ เออ ครับ
ตั้งกรุ๊ปเหมือนกรุ๊ปบำบัด
เหรอเออๆเออครับ
<laughs> วันนี้เป็นไงกันบ้างครับทุกคน <laughs> อะไรเงี้ยเหมือนแบบมาแชร์ความรู้สึกกันอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ติ๊กใช้คำว่าโอ้โฮมันเป็นสารตะกอนของโรคซึมเศร้าแสดงว่าไอ้ความรู้สึกแบบในการไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้ออกไปทำสิ่งที่เรารักมันทำให้มันดูหดหู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะเบื้องต้นเนี่ยหดหู่แล้วก็ด้วยความที่เราเพิ่งเจอมั้งครับผมว่าเรายังไม่ได้ถูก
เออ ครับ
set up ว่าไอ้เนี่ยมันคือความไม่แน่นอนที่เราจะต้องเจออีกเป็นประจำหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเวลาอีก2ปีหลังจากนั้นมันคือครั้งแรกผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนเหมือนกันแต่ว่าจำได้ว่ามันอยู่กับผมเนี่ยประมาณไม่นานฮะประมาณ
อืม อืม ครับ
2-3 อาทิตย์แล้วก็หลังจากที่เราบำบัดกันและกันเนี่ยมันก็ดีขึ้นว่าคงไม่ใช่เราคนเดียวที่เกิดขึ้นสิ่งนี้ในโลกแล้วก็เริ่มมีข่าวมาเรื่อยๆว่าการที่ยุคโควิดมันเป็นมาพ่วงกับพร้อมกับโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเคเรารู้ทันมันละ
เออๆ เออ เออ ครับครับ เราเริ่มรู้ทันเออใช่ๆแสดงว่าตอนนั้นมันก็ดีตรงที่ว่าเรารู้ทันแล้วเรามีเพื่อนด้วยเนาะ
รู้ทันละรู้ทันละ ใช่ฮะ ใช่ครับได้แชร์กัน
เพื่อนที่ช่วยแชร์กันแต่ช่วงนั้นจริงๆก็เป็นช่วงหนึ่งที่ต้องบอกว่าติ๊กก็เจอ
ครับ
เรียกว่าบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิตเนาะเออนั่นก็คือการเสีย
โอ้โหใช่ ใช่ฮะใช่ฮะ
เพื่อนนะครับ
สำหรับการสูญเสียในคราวนั้นก็คือเพื่อนของผมเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่งในชีวิตเลยตุ้ย
ครับตุ้ยเนาะ
Playground นะครับก็คือสำหรับผมกับตุ้ยเนี่ยคือเป็นเพื่อนที่เรียนตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยวันแรกเลยที่ม.บุรพาครับที่บางแสน
อืม อา
คือวันแรกก็เจอกันแล้วแล้วก็ถูกผูกติดกันมาตลอดอยู่หอในหอเดียวกันโตขึ้นมาด้วยกันสุดท้ายแล้วเรียนจบวิชาเอกเดียวกันแล้วก็เราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วก็จนมาเล่นดนตรี
อืมอืม เออ อืม
ก็กลายเป็นว่าเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาประมาณ20กว่าปีโดยที่แบบแทบจะไม่ได้ขาดกันเลยจนวันที่
อ๋อ อืม
รู้ว่าสูญเสียตุ้ยนี่ตอนนั้นจำได้ว่ามันเป็นช่วงเช้าๆฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็ เขาเรียกว่าเราไม่เชื่อกันนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งส่งรูปข่าวขึ้นมา
อืม
ทักดูว่าเฮ้ยอันนี้มันคือข่าวจริงหรือเปล่าให้ผมช่วยเช็คให้หน่อยเราก็ยังไม่เชื่อแล้วก็พยายามให้คนในวงช่วยกันเช็คแต่สุดท้ายแบบ
เออ ฮะ
มีคนหนึ่งที่แบบว่าโอเคเช็คเจอแล้วว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องจริง
อืม คือตอนนั้นตุ้ยประสบอุบัติเหตุเนาะ
ใช่ฮะประสบอุบัติเหตุซึ่งตอนนั้นก็เหมือนถูกซัดอย่างรุนแรงครับ
อา อืม อืมอืม
ผมแบบว่าไม่เคยร้องไห้แบบรุนแรงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เป็นเรื่องที่หนักมากสำหรับผมนะฮะในตอนนั้นจำได้ว่า
อืม ครับ
ร้องไห้จน คนในคอนโดเคาะ <laughs>
เหรออืม
มาว่าเฮ้ย มันดังมากจนเฮ้ยตอนนั้นผมก็เริ่มได้สติว่าสุดท้ายก็ต้องทำอะไรต่อเพราะว่าต้องไปรับศพตุ้ยต้องไปพาไปที่วัดไปอะไรต่อหลังจากนั้นครับ
อืม คือจะว่าไปแล้วมันเหมือนกับคนที่อยู่กันมาแบบเป็นเพื่อนเนาะถึงไม่ใช่คนในครอบครัวแต่ก็เป็นเสมือนคนในครอบครัวเนาะเพราะว่าโอ้คนรู้จักกันตั้งแต่เรียนอะเนาะ
ใช่ฮะ โอ้โหใช่ฮะ ใช่ครับ
จนมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คือสำหรับตุ้ยเนี่ยเวลาไปสัมภาษณ์ของวง
ครับ
Playground เนี่ยใช้คำว่าอยู่ด้วยกันมากกว่าครอบครัวอีกเพราะว่าพ่อแม่เรายังอยู่ด้วยกันน้อยกว่า
อืม
วง Playground อีกเพราะว่าตอนที่เราเรียนจบมาเนี่ยเพื่อนๆบางคนเขาเป็นคนชลบุรี
อืม ครับ
แล้วพอเราทำวง Playground เราต้องไปอยู่ที่กรุงเทพเราก็เลยเช่าบ้านอยู่ด้วยกันด้วย
อาๆ
ซึ่งเท่ากับว่าเราใช้ชีวิตเวลาที่อยู่ด้วยกันแบบมันเยอะมากกว่าอยู่กับครอบครัวอีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ดังนั้นความแน่นแฟ้นนี่มันโอ้โห หนาแน่นมาก
อืมๆ
ครับผม
แล้วอย่างการสูญเสียที่คนที่เรารักแบบยังไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวตอนนั้นน่ะ
ครับผม
ตุ้ยใช้เวลาอยู่นานไหมในการที่จะ ตั้งสติว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องในฝันเนาะนี่มันเรื่องจริงแล้วนี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าฮะ ครับครับ ของผมตอนนั้นถ้าจากช่วงแรกที่แบบรู้ข่าวแล้วก็คนโทรเข้ามาตลอดเวลานะฮะหลังจากที่รู้ข่าวเพื่อเช็คว่ามันจริงไหมหรืออะไรแบบนี้ฮะก็ประมาณ2ชั่วโมงในการที่จะตั้งสติกับเรื่องที่ต้องเฮ้ยเราต้องทำอย่างอื่นต่อด้วยนะมันมีเรื่อง
ครับ ครับ อืมอืม
ที่เราต้องจัดการต่อแต่ว่าในสภาพจิตใจก็ยัง
ครับ
ไม่โอเคยังรู้สึกว่าผมจำได้ว่าผมอยู่คนเดียวไม่ได้เลยฮะถ้าอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ก็คือน้ำตาไหลหมดเลยเพราะว่าภาพมันกลับมาหมดเลย
อืม
แล้วก็ถ้าถามว่ามันใช้เวลานานไหมกับการที่แบบอยู่กับ
อืม
เรื่องนี้ได้เนี่ยผมได้ประมาณ 2-3 เดือนนะฮะ
เหรอ
ที่แบบว่า รู้สึกว่าโอเค
อืมอืม
ผ่านไปได้
ครับ
อยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ย
คือบางคนเวลาเขาสูญเสียคนที่เขารักและสนิทสนมเนาะแต่บางคนจะมีอาการแบบเสียศูนย์เหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะใช่ครับ
มันเหมือนมันตั้งต้นไม่ค่อยถูกอะใช่ไหมมันเหมือนสมมุติเราพูดง่ายๆนิ้วมือมันเคยมี5นิ้วเนาะพอวันหนึ่งมันหายไปนิ้วหนึ่งหายไปอย่างเงี้ยเออบางทีมันก็แบบไปไม่ค่อยเป็นเนาะ
ถูกเลยครับใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
เออแล้วตอนนั้นติ๊กใช้วิธีการยังไงในการจัดการเรื่องพวกนี้ครับ
ตอนนั้นใช่ไหมฮะ ก็คงอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเลยครับผมว่า
อืมๆ
พื้นฐานจากตอนที่เด็กๆไปนั่งสมาธิหรืออะไรมาบ้างเงี้ยผมว่ามันทำให้เรา
เออๆ
พอเห็นบางอย่างนะฮะวาเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืมอืม่ เออเออ
แล้วเราเองก็เป็นคนคนที่เกิดบนโลกที่เราก็ต้องเคารพกฎของธรรมชาติ
เออเออ คือไอ้คำว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินี่เราก็ได้ยินมานานแล้วเนาะใช่ไหมแต่พอมันมีประสบการณ์จริงนี่มันเหมือนกับ
ใช่ฮะใช่ฮะ โอ้โห ใช่ฮะ
ใช่ไหม
นี่คือบทเรียนที่ทำให้เรา ที่เรารับรู้เลยแหละว่ามันไม่ได้ง่ายหรอกนะแบบว่าเวลาที่เราได้ยินแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำ สิ่งเหล่านั้นโดยมองมันว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆว่าเราต้องเสียเพื่อนไปแล้ว
อืม ครับ
เราต้องใช้ชีวิตต่อแล้วเราก็ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทำงานหนักมาก
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่า พอเราผูกติดกับปัจจุบันแล้วอะมันจะทำให้ผมไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ไปคิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาแล้วคนจะชอบบอกผมว่าทำไมผมแข็งแกร่ง
ทำได้ไงวะเออใช่
ทำไมผมแข็งแรงจริงๆผมไม่ได้แข็งแรงครับที่ผมทำผมอยากอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าเวลาที่ผมอยู่กับงานเนี่ยมันทำให้ผมไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นผมว่าช่วงพวกนี้ทำให้ผมรอดมาได้
อืมอืม
ก็คือหลักของพุทธศาสนาคือการที่อยู่ปัจจุบันจริงๆเลย
อืมอืมคือมีสติแบบพูดง่ายๆก็แยกส่วนมันไปเนาะ
ใช่ แยกส่วนกันไปใช่เลยฮะใช่เลยครับ
แยกส่วนมันไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนเราอยู่ด้วยกันนี่บางทีมันก็ไม่ได้เตรียมตัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนาะคือสมัยก่อนเคยคิดว่าเราคงเป็นเพื่อนกันจน
โอ้โหใช่เลยครับ โอ้ย
นานมันแม่ง
มันคือภาพ
คงได้เล่นดนตรีกันจนแบบแม่งจนเกษียณจนแก่อะไรเงี้ย
ถูกต้องครับพี่คือมันเป็นภาพเดียวที่ผมคิดอย่างเสมอเลย
<laughs> ใช่ไหม อืม
คืออย่างผมเริ่มต้นจากการที่ว่าวงดนตรีเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ครับ
คือต่อให้เราไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกันอะยังไงก็ต้องเจอกันในกลุ่มของการที่เวลาเราไปทำกิจกรรมอื่นๆของการเป็นเพื่อนกัน
อืม แต่ตรงวงสมมติอยู่ไม่อยู่แต่ไอความสัมพันธ์เนี่ยมันยังอยู่ไปเรื่อยๆ
ใช่ยังอยู่อยู่แล้วดังนั้นเลยแบบเป็นภาพเดียวเลยฮะที่ผมคิดคือเราจะเล่นดนตรีกันไปจนแก่เฒ่า ต่อให้ดังหรือไม่ดังก็ตาม
อืม คือจะว่าไปแล้วบางคนของพอความมันไม่แน่นอนนี่บางทีแต่ละคนมันก็มีภาพไม่เหมือนกันเนาะเช่นสมมติเรายกอย่างเรามีคนรักเนี่ย
ใช่ฮะ ครับผมครับ
สมมติบางคนมีคนรักมีแฟนภาพในหัวมันก็อาจจะจินตนาการว่าเฮ้ยเราคงจะอยู่กับเขาจนกระทั่งแม่งแก่ไปด้วยกันอยู่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยนี่คือภาพที่เราคิดเองเนาะแต่ไอ้ความไม่แน่นอนที่มันเข้ามาเนี่ยบางทีเราแบบเราบังคับมันไม่ได้นี่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะ จริงเลยครับ
ใช่ไหม
จริงเลยครับ
อืมอืมอืม
โหโดยเฉพาะภาพนี้เป็นภาพที่แบบเหมือนเราคิดกันว่าในมุมของแบบคนรักเนี่ยฮะ
ครับ
เราเปลี่ยนแฟนกันไปไม่รู้กี่คนละแต่ความเป็นเพื่อนของเรามันไม่เปลี่ยนเลย
ใช่ มันยังอยู่ถูกถูก
วงจีนวงเดิมๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมแบบเหมือนมีก้อนนี้เหมือนกันที่ทำให้ตอนนั้นอะรู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บปวดเหมือนกันในตอนที่แบบเวลาที่คิดไปถึงตรงจุดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม แล้วตอนแบบว่าเพื่อน จากเราไปแล้วเนี่ย
ครับผม
มันมีบางอย่างที่เราคิดไหมที่แบบโห มันมีบางอย่างที่ไม่ได้ทำร่วมกันนี่หว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันมีนะ
โอ้ใช่เลยฮะ ถ้าเอาอันที่ใกล้ที่สุดเลยจริงๆก็คือ Playground ตอนแรกเราจะ ทำเขาเรียกว่าโปรเจกต์ ชื่อโปรเจกต์ว่า Feel Friend ครับก็คือจะมีทั้งอัลบั้มของพวกเราแล้วก็คอนเสิร์ตของพวกเรา
อื มอ่า ครับ
ซึ่งจริงๆคิดมาตั้งแต่ตอนประมาณปี 2020 แล้วก็ติดโควิด
อืม ครับ
แล้วก็เลยทำให้เรายังไม่ได้ทำถึงสิ่งนั้น
อืมอืมอืม
ซึ่งเราก็รอเนี่ยแหละรอว่าโควิดหมดเมื่อไหร่เราก็จะทำสิ่งนั้นกันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้คือไม่มีตุ้ยแล้วก็กลายเป็นว่า
อ่า
เหมือนจริงๆโปรเจกต์นี้มันต้องมีตุ้ยอยู่ข้างในนั้นด้วยอ่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกเสียดายครับที่ว่า
อืม อืมอืม
เราตั้งใจกันคิดอะไรกันหลายอย่างเอาไว้ละ
ครับ เออเออ
ใช่ฮะ
แล้วมันมีอะไรบางอย่างไหมที่เราคิดรู้สึกว่าเอ้เรายังไม่ได้บอกเพื่อนเราหรือยังไม่ได้พูดอย่างเงี้ย
โหเยอะเลยฮะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันใกล้มาก
เลยเออ
ใกล้กันจนแบบว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องบอก
อืม
มันก็เลยมีเรื่องที่ไม่ได้บอกเพราะมันมีเรื่องที่ไม่ต้องบอกเพราะเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กันใช่ฮะ
เอออันนี้น่าสนใจนะที่แบบบางที มันใกล้กันจนเราคิดว่ามันไม่มีอะไรต้องบอกใครเลยเออ
ใช่ มีหลายๆอย่างเลยที่ผมรู้ว่า ไม่เคยบอกตุ้ยเหมือนกัน
เออเออ
ไม่เคยพูดเพราะว่าผมก็ได้ เวลาตอนที่ตุ้ยเสียก็ทุกคนก็จะถามคำถามหนึ่งว่า มีอะไรจะบอกกับพี่ตุ้ยไหม
อืมอืม
ผมก็ว่ะมันมีอะไรบางอย่างเหมือนกันที่ไม่เคยบอกกับตุ้ยเหมือนกันเพราะว่าเราสนิทกันมากอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืม ครับครับอืมแล้วนี่อันนี้ติ๊กบอกได้ไหมถ้าสมมติที่ถ้าเราอยากจะบอกเขาเรื่องอะไร
จริงๆอยากจะบอกว่าดีใจครับที่เกิดมาและได้มีตุ้ยเป็นเพื่อนเพราะว่า
อืม อืม
ไอ้คำนี้ผมก็ไม่เคยบอกกับตุ้ยเราอยู่ใกล้กันมากบางทีผมก็คือในวงเนี้ยคือถ้าคนมองผมอ่ะผมจะดูเป็นคนใจดี
เออเออ
ทุกคนบนโลกนี้จะบอกผมว่าใจดีแต่ว่าจะมีอยู่
เออ
3-4 คนบนโลกนี้ที่ผมเข้มงวดกับเขา
เออ
<laughs> ซึ่งก็คือเพื่อนผมในกลุ่มในวงนี้แหละ
<chuckles> เออ ครับครับ
ซึ่งบางทีเราก็ด่ากันเราก็ทะเลาะกันเราว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้เหมื
เออ เออเออเออเหมือนเพื่อนด้วยกันอะเนาะอืม
อนแบบเนี้ย ใช่ฮะซึ่งจริงคนอื่นไม่เคยเห็นผมในสภาพแบบนี้เลยดังนั้นในมุมของความสัมพันธ์ของเรามันก็จะมีแบบเนี้ย
เออ ครับ
มันไม่ได้บอกเฮ้ยกูรักมึงนะเลยมันไม่ได้พูดกันแบบนั้น
เออใช่ ใช่แล้วแบบเพื่อนผู้ชายด้วยเนาะมันจะตื่นมาบอกเฮ้ยกูรักมึงมันคงไม่ใช่เนาะเออใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อนผู้ชายด้วย มันแปลกๆใช่ แต่ผมรู้สึกว่า ตะกอนที่ผมได้แล้วก็ทำให้ผมดีขึ้นด้วยนะครับในวันที่ทั้งหมดเนี่ยตอนแรกมันเป็นก้อนของมวลของความเศร้าอ่ะ
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งที่มันตกผลึกตกตะกอนมันมาจากประโยคแบบนี้ด้วยประโยคที่อยากจะบอกตุ้ยว่าอยากจะบอกอะไรแล้วก็ผมก็เขียนมาเป็นเพลงด้วยนะฮะชื่อเพลงว่าสนามเด็กเล่นเก่าๆ
อืม
อย่างกับช่วงเวลาตอนนั้นที่เคยมีเราไว้ ได้คิดถึงกี่ครั้งก็ยังสุขใจ และต่อให้ชีวิตจากนี้จะ
ซึ่งมันเป็นตะกอนที่ว่าจริงๆคนเราการที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะขนาดเนี้ย
อืม
และตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีเรื่องราวมากมายที่มันเกิดขึ้นอ่ะจริงๆมันก็ดีที่สุดของมันแล้วเหมือนกันอย่างผมกับตุ้ยเห็นกันตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียน
อืม
จบปริญญาด้วยกันวันรับปริญญาถ่ายรูปด้วยกัน
อืมอืม
วันที่อ อกอัลบั้มเพลงประสบความสำเร็จก็มีตุ้ยอยู่ข้างๆวันที่แต่ละคนวันบวชของผมวันบวชของตุ้ย
ครับ อา
เราอยู่ด้วยกันทุกๆมันแทบจะทุกกิจกรรมแล้วผมก็เลยมานั่งคิดว่าจริงๆคนเรา
ใช่อา ครับ
ถ้าเราอยู่ในวันสำคัญของกันและกันได้มากขนาดนี้กับคนคนหนึ่งอ่ะโอ้มันก็คงดีที่สุดของมันแล้วเหมือนกันละมั้ง
อืม ใช่ใช่ใช่
กับการที่จะต้องจากใครสักคนหนึ่งไปด้วยความทรงจำแบบนี้ผมว่ามันก็ดีแล้วแหละมันก็คงเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆแหละแล้วก็ดีใจที่ได้เจอ
อืมอืม อืมมันเหมือนกับแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยอย่างน้อยตอนที่เราอยู่นี่เราก็ เหมือนอะไรล่ะอยู่กันให้ดีที่สุด
ใช่ฮะใช่ฮะอย่างนั้นเลยครับ
อาเนาะ เพราะไม่ว่าเราพอถึงตอนนั้นเพราะเราไม่รู้มันจะใครจะไปก่อนกันนะจะว่าไปแล้ว
จริงฮะใช่เลยครับโอ้โหเรื่องนี้สอนผมมากเลย
ใช่ไหม
คือหลังจากที่เสียตุ้ยนี่ผมรู้สึกว่าหลังจากนั้นเนี่ยอยากทำอะไรทำเลยนะ
อืม
<laughs> รีบบอกทุกคนรู้สึกว่าอยากทำสิ่งนี้ก็ไปคิดถึงแม่ก็ไปหาอยาก
ครับ ครับ
ทำสิ่งนี้ก็ออกไปอยากกินอะไรก็กินทำอะไรคือแบบว่า
อืม อืม
รู้สึกว่าซื่อตรงกับความต้องการจากการที่เราไม่รู้ว่าวันสุดท้ายมันคือวันไหน
ครับคืออยากจะบอกรักใครก็รีบบอก
ใช่เลยฮะ
อยากจะอืม
ใช่เลยครับ
แต่นอกจากไอ้ช่วงนั้นนอกจากสูญเสียตุ้ยเพื่อนที่เรารักคนหนึ่งแล้วอะช่วงโควิดก็เห็นว่าก็มีเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหม
โอ้ใช่ฮะ
ที่มัน ที่มันทำให้ที่มันยิ่งมาตอกย้ำให้เห็นเนาะว่าบางทีไอ้ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะจริงๆใช่ไหม
จริงเลยฮะ
เออ
สุดยอดมรสุมเลยครับตอนนั้นเป็น
ครับ ตอนนั้นหมายถึงว่าพอหลังจากเพื่อน เสียไปได้ไม่นาน
ครับผม
คุณพ่อกับคุณแม่ใช่หรือทั้งสองท่านเลยที่มาติดโควิดอีกทีหนึ่งอะฮะทั้งสองท่านเลยใช่ไหมครับ
ทั้งสองท่านเลยฮะ ทั้งสองท่านเลยครับซึ่งมันเป็นวันที่ บ้ามากๆประหลาดมากๆคือเป็นเช้าอีกวันหนึ่งครับในสถานที่แห่งเดิมสำหรับผมเลย
อืม ครับ
ผมหลอนเลยคือมีโทรศัพท์มาจากคุณแม่บอกว่าคุณพ่อเหมือนอาการแปลกๆเหมือนหายใจไม่ออกแต่ปกติคุณพ่อผมก็ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วไม่ได้ลุกไปไหนแต่ว่าช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าอ๋อสงสัยเป็นหวัดหรือว่าเป็นมีเสมหะมีอะไรอย่างเงี้ยฮะทำให้หายใจยากที่มันทำให้ผมตกใจมากๆคือด้วยความที่เราคิดว่าคุณพ่อเข้าห้องฉุกเฉินจากอาการหนึ่งแต่ว่าพยาบาลเดินมาหาพวกผมแล้วก็บอกว่า
เออ ครับ ครับ อืม
คุณพ่อเป็นโควิด ซึ่งก็เลยแบบตอนนั้นก็ช็อกเลยฮะ
ครับครับ
ช็อกเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งรับไม่ได้คิดเอาไว้ว่า
อา อา
คุณพ่อป่วยเป็นอีกโรคหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเป็นโรคที่เขากำลังแบบ
อืม
เป็นกัน
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบสถานการณ์แย่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ฮะกำลังแย่เลยแล้วก็โอ้โห
อา
เมื่อเทียบบัญญัติยางฮะ
ครับ
อย่างพี่ๆที่อยู่ในวงการอย่างน้าค่อมหรืออะไรเงี้ยที่แบบผมรู้สึกว่าน้าค่อมดูแข็งแรงกว่าพ่อผมมากพ่อผมปกติก็ดูอ่อนแออยู่แล้วซึ่งตอนนั้นแบบว่าสิ่งที่มันเกิดภาพเดียวในหัวก็คือแบบ
ใช่ อืม อืม กลัวเลย
จบแน่นอนคือแบบว่าคิดภาพว่าโอ้โหไม่น่าจะผ่านมาได้
อืม ครับ
แล้วก็พอมาคิดแบบนั้นอีกแป๊บหนึ่งผมก็มานั่งคิดเฮ้ยในเมื่อคุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ไม่ได้เจอใคร
อืม
ในบ้านผมมีคนอยู่แค่3คนก็มีคุณแม่กับน้องสาว
ครับ ครับ
ซึ่งน้องสาวผมเนี่ยก็ทำงานเป็น บัญชีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งด้วยความที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลเขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องโปรเทคตัวเองอย่างให้ดีที่สุด
อืม อืม ครับ
ก็มีเหลืออยู่คนเดียวที่อยู่กับคุณพ่อที่ดูแลคุณพ่อก็คือคุณแม่
ก็คือคุณแม่อืม
ตอนนั้นก็พุบขึ้นมาเลยว่าอ้าวแล้วคุณแม่ติดด้วยหรือเปล่า
ครับ อา
ซึ่งพอผ่านไปสักวันหนึ่งผลตรวจออกมาว่าคุณแม่ติดด้วย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันโหดมากเลยนะฮะเพราะว่า เหมือนในชีวิตผมเนี่ยจะมีเหมือน คนที่ศูนย์รวมความรักของผมก็คือคุณแม่คนที่เป็นเหมือนตัวแทนความรักคนที่มอบความอบอุ่นให้กับชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้เป็นคนเนี่ยก็คือคุณแม่ซึ่งวันหนึ่งที่แบบคุณแม่ติดด้วยเนี่ยตอนนั้นหัวใจแย่มากเลยฮะ
ใช่ อืม อืมอืม อืมอืม
กลัวไปหมดเลย
ครับ คือตอนนั้นมันเหมือนมันตอกย้ำภาพยังไงไม่รู้เนาะเช่นเราเหมือนเพิ่งสูญเสียเพื่อนไปพอมาอยู่มาวันหนึ่งเราก็มาเห็นคนที่เรารักคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอีก
ใช่ โหจริงเลยฮะ ใช่ฮะใช่ ใช่ฮะโหตอนนั้นผมคุยกับตัวเองเลยว่า
ใช่ไหมเออ
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายที่สุด แล้วผมยังผ่านมันไปได้เนี่ยผมคง beyond แบบ
อืม
<laughs> ชีวิตนี้คงแบบว่า
<chuckles> เออเออ
คือแบบ คงแกร่งสุดๆแล้วฮะใช่ฮะมันเป็นบทเรียนที่ใหญ่มาก
ครับครับ อืมแต่ตอนนั้นมันก็เหมือนมันพาชีวิตไปอยู่ในช่วงที่มัน ตอกย้ำในช่วงสั้นๆที่มันต่อเนื่องกันเลยเนาะที่ทำให้มันเห็นว่าเฮ้ย
ใช่ฮะ
แกประมาทไม่ได้นะเว้ยมันอะไรมันจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่เลยครับโหใช่มากๆเลยครับ
อืม
ประมาทไม่ได้เลยแล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ครับ
จู่โจมเราได้อย่างสม่ำเสมอแน่นอน
อืมอืมอืมมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับผม ใช่ฮะ ใช่
แสดงว่าจากที่ ฟังติ๊กเล่านี่หมายถึงว่า ทั้งสองเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามันเกิดเหตุอะไรทำให้เราผ่านไปได้นี่หมายถึงว่าเราต้องตั้งหลักให้ดีเลยเนาะ
ตอนนั้นจำวันแรกได้ว่าความกลัวคืออะไรครับพี่คือเพราะผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่
อืม
<laughs> ผมแอบรู้สึกผมไม่ค่อยกลัวอะไรนะไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่เราไม่ค่อยได้เจอ
เออเออ
เราไม่ค่อยกลัวอะไร
บางคนนี่กลัวนะแล้วก็วิตกกังวลเช่นบางคนกลัวติดกลัวนู่นกลัวนี่ก็มีความวิตกกังวลแต่ของติ๊กนี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเออ
อ่า ใช่ใช่ใช่ ผมไม่มีเลยผมไม่มีแบบเรื่องผมไม่รู้จักผมรู้จักความกลัวน้อยมากแต่วันนั้นจำได้เลยมันคือสิ่งที่ผมแบบเจอแบบอย่าง
ครับ ความรู้ในความกลัวเป็นยังไง
รู้เลยว่าความกลัวเป็นยังไงรู้เลยว่าอย่างเคสของตุ้ยเนี่ยตอนที่ตุ้ยเสียมันเจ็บมากแต่ว่ามันจบมันก็คือเราต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม อืม ครับ
แต่ความกลัวที่เกิดขึ้นตอนที่คุณพ่อคุณแม่ป่วยเนี่ยคือเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดเรื่องที่แย่ที่สุดหรือว่าเราจะได้ฟังข่าวดีซึ่งความกลัวความกังวลที่อยู่ตรงนั้นผมว่ามันทรมานมากเลยฮะ
อืม ครับ อื
ใช่ฮะ
มคือตอนนั้นมันก็จะทำให้เราคิดไปต่างๆนานาได้คือคิดไปถึงไอ้
ใช่ครับใช่
scenario ต่างๆ
ใช่เลยฮะว่าแบบอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ไหมทั้งดีทั้งร้ายอะไรเงี้ยมันก็จะถูกคิดต่อไป
ใช่ฮะตอนนั้นต้องใช้สติอย่างมากในการตั้งหลัก
เออ ครับ
ผมรู้ว่าสิ่งที่ต้องดูแลรักษาตอนนั้นด้วยก็คือสภาพจิตใจของคุณแม่ด้วยเพราะว่าถ้าเราวิตกมากก็อาจจะทำให้เขาเครียด
อืม ใช่
เวลาที่เราวิดีโอคอลกันหรืออะไรเงี้ยผมว่าพยายาม
ครับ หรือบางทีถ้าเกิดว่าคุณพ่อเป็นอะไรไปเขาก็จะรู้สึกเองว่าเขาเป็นต้นเหตุด้วยอ๋อโอเค
ใช่ใช่ ใช่จะรู้สึกผิดอีกใช่ครับ ดังนั้นก็เลยแบบตอนนั้นก็คือกลายเป็นว่าเราเองก็ต้องมีสติด้วยเหมือนกันต่อให้เรากลัวเพื่อจะประคับประคอง
ครับ
สภาพจิตใจแล้วก็สุขภาพจิตของทุกคนด้วย
อืม อืมจริงๆติ๊กว่าไอ้ความกลัวนี่มันเป็นประโยชน์ไหมมันทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ๆเรากลัวขึ้นมาหรือว่าความกลัวนี่มันเป็น
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เข้ามา เตือนเราด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยมากน้อยยังไงเราก็ต้องนึกถึงไอ้ความน่ากลัวในชีวิตแบบนี้เก็บไว้บ้างไว้อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะ ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่าตัวผมเองมีความเสี่ยงมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเยอะมากเลย
เพราะเราออกไปข้างนอกเนาะเออ
ใช่ผมว่าพอออกไปทำงานอยู่เลยผมยังต้องทำนู่นนี่นั่นอยู่เลยแต่ว่าอย่างวันนั้นนี่จำได้เลยว่าผมว่าความกลัวเนี่ยมันทำให้ <laughs> ทำสั่งสอนผมเหมือนกันนะว่าให้ระมัดระวังมากขึ้น
อืม ไอ้สองเหตุการณ์นี้สำหรับติ๊กนี่มันช่วยอะไรบ้างการจากไปแบบกระทันหัน
ครับผม
หรือแม้กระทั่งว่าความ อยู่ในเผชิญกับความกลัวเพราะมันไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสองเหตุการณ์นี้มันช่วย
ครับผม
บอกอะไรเราบ้างครับ
บอกกับผมนะฮะ ผมรู้สึกว่าชีวิตมันคือสิ่งนี้แหละฮะเราคงหลบพ้น ความ ไม่แน่นอน ต่างๆหลบไม่พ้นความเสียใจที่อาจจะต้องเจอจากการจากลาจากวัฏจักรของมันเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
ทำให้เรายอมรับธรรมชาติที่มันต้องเกิดขึ้นกับทุกๆชีวิตรวมถึงชีวิตเราด้วย
อืม อืม
ซึ่งเราต่อให้เราเป็นคนที่เคยมีความสุขมาขนาดไหนเราไม่กลัวอะไรก็ตาม
เออ อืม
สุดท้ายแล้วมันก็คงมีเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันที่เราจะต้อง
อืม
เรียนรู้แล้วก็รับรู้กับมันแล้วก็
ครับ
ยอมรับมัน
อืมอืม
ถ้ายอมรับได้ก็ไปต่อได้ ถ้ายอมรับไม่ได้ก็อาจจะเจ็บปวดต่อไป
เออใช่ใช่ ใช่
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าถามผมว่าผมได้อะไรผมก็คือผมได้เห็นสิ่งนี้อย่างใกล้ชิดเลย
อืม ใกล้ชิดมากนะ
ใช่ครับประชิดคนเลย
เออ
<laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละถ้าเรายอมรับมันได้
<laughs> เออ
ตามที่เราปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างได้
เออ
โดยที่เราก็ไม่ได้ว่าไม่ซาบซึ้งกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
คืออย่างที่บอกวันที่ตกผลึกผมรู้สึกว่ามันเป็นวันที่โอเคกับชีวิตผมมากๆโอเคผมทำใจกับการจากลาได้ละสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีละอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะ
อืม อืม
เกิดขึ้นจากการที่เรายอมรับ
ยอมรับความจริงกับมัน
ความจริงอะฮะใช่ครับ
เออใช่เพราะบางทีเรา ใช้ชีวิตอยู่เราก็จะมีความ สุขกับไอ้นู่นไอ้นี่เนาะมีความสุขกับการออกไปใช้ชีวิตมีความสุขอยู่กับเพื่อนกับการกินการเที่ยว
ใช่ฮะใช่ฮะ ถูกต้องเลยครับ
การ อะไรอย่างเงี้ยเนาะจนบางทีเราลืมไปว่าเฮ้ยมันมีความจริงพื้นฐานที่บางทุกคนต้องเจออะเช่นเราบางวันเราอาจจะมี
ครับผม ใช่เลยฮะ
พ่อแม่เราอาจจะป่วยกระทันหันหรือบางทีเราอาจจะมีเพื่อนเราก็จะตายโดยกระทันหันจากเราไปโดยกระทันหันอะไรเงี้ยบางทีเราก็ลืมสิ่งเหล่านี้ไปเนาะ
อืม ใช่ฮะ ใช่เลยครับ ใช่ฮะ
อืมอืม
ก็มีสติมากขึ้นครับแล้วก็
ครับครับ
ขอบคุณชีวิตครับที่ยังให้โอกาส
อืม
เราได้ใช้ชีวิตด้วยให้โอกาสที่ผมได้มีเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่อีกด้วย
ครับ
ขอบคุณหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเรายังรู้สึกว่า
อืม
ทำให้เรา <laughs> รีบใช้ชีวิตแบบอยากใช้อยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย
อืมครับ
ครับผม
อันนี้เราคุยเรื่องจริงจังเรื่องชีวิตกันมาแล้วนะมาคุยเรื่องการลุกขึ้นมาปลุกใจตัวเองในวันที่ต้องอยู่รอดในเรื่องของงานบ้างเนาะ
ครับผม ได้เลยครับ
อย่างตอนอย่างในฐานะนักดนตรีเนาะโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเลยเราต้องปรับนี่แต่ว่า
ครับผม ครับ
ติ๊กตอนนี้เป็นผู้บริหารค่ายเป็นศิลปินด้วยเป็นผู้บริหารค่ายเพลงแล้วตอนนี้ผลิตเพลงฮิตออกมาด้วยอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยนะ
อ่า ครับผม <laughs> ของผมเนี่ยตอนนี้ก็ทำค่ายนะครับชื่อว่า Home Run Music นะฮะเป็นค่ายที่แบบว่าอยากจะ
อืม
run ความฝันของน้องๆในศิลปินในค่าย
ครับ
คือเอาคำว่า Home Run ที่แบบเป็นการตีเบสบอล
เบสบอล
นั่นแหละฮะ
อย่างที่เขาตีทะลุออกไปเลยเรียกโฮมรัน
ใช่ฮะตีทะลุออกไปแล้วก็เอาการเล่นคำว่า Home กับคำว่า Run ก็คือเหมือนวิ่งจากบ้านไปทำความฝันกันให้เป็นจริง
ครับ อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยฮะก็ตอนนี้ก็มีอย่างที่เพื่อนๆน่าจะพอได้ยินกันบ้างแล้วก็คือเพลงเอาปากกามาวง
ครับ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
พวกนี้มันแสดงให้เห็นถึงการพยายามจะพา งานของเราให้มันไปได้ให้มันเกิดขึ้นได้ในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่เลยครับคืออย่างตอนนี้
ครับ
เรา set up อย่างผมเริ่มในปีโควิดด้วย <laughs>
เออใช่ใช่
คือ plan ที่คิดเอาไว้เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเดือนต่อเดือนเลยครับในแผนระยะยาวปกติเรามี
ครับ
year plan กันเราวางกันเอาไว้
อืมใช่
แต่ว่าทุกๆเดือนเราต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับเหตุการณ์ในตอนนั้น ตอนไหนที่ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกได้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งตอนที่ทำไม่ได้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ เออ
ก็ต้องมีความเขาเรียกตั้งรับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นอย่างมากเลยฮะไม่งั้นแบบว่าถ้าเราใช้วิธีเดิมแบบตอนที่เราเคยทำเนี่ยน่าจะลำบากมากๆครับผม
ครับ อืมอืม อืมอ๋อคือสมัยก่อนนี่เวลาเราทำอะไรเราวางแผนระยะยาว
ใช่เลยครับ
ระยะยาวแบบปีหนึ่งบางทีบางคนวาง2 ปี3 ปีนะ
ใช่เลยครับใช่เลยฮะ
แต่เดี๋ยวนี้โอเคเราวางแผนระยะยาวก็ต้องวางแต่ระยะสั้นนี่เราก็ต้องวางไว้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับระยะสั้นด้วยแล้วก็มี
เออ
เขาเรียกว่าเผื่อว่าถ้าออฟไลน์อย่างเดียวได้ไหม
ครับ
ออนไลน์อย่างเดียวได้ไหมในบางช่วงอะไรเงี้ยมันต้องมีแบบว่าถ้าหากมีโควิดจะทำยังไง
อืม อืม
ถ้าโลกปกติจะทำยังไงในแต่ละไอเดียที่เราคิดกันเอาไว้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับครับ อืมอืม
ครับ
พวกนี้สำหรับติ๊กติ๊กว่ามันต้องใช้ทักษะอะไรในการที่เราจะทำให้เราปรับตัวได้เร็วยอมรับความเปลี่ยนแปลงโลกมันจะเคลื่อนตลอดเวลาเราก็ต้องนั่นน่ะ
ครับผม
ติ๊กว่าต้องใช้ทักษะอะไร
สำหรับผมเนี่ย ผมว่าทักษะที่ต้องใช้ก่อนแหละคือการเปิด
อาครับครับ
ใจรับฟัง
อืม
บรรยากาศของปัจจุบัน ว่าปัจจุบันนี้มันมีเรื่องอะไรบ้างความสนใจของเด็กๆอย่างด้วยตัวผมเองเนี่ยจริงๆมันเป็นงานที่ค่อนข้างบางคนเนี่ยยังแซวกันอยู่เลยว่าพี่ติ๊กคือคนที่แต่งเอาปากกามาวงอะไรเงี้ย
ครับ <laughs> เออ
<laughs> เป็นเรื่องที่เขาคาดไม่ถึงซึ่งผมว่างานนี้มันเกิดมาได้จากการที่ผมรับฟัง
เออครับ
ศิลปินของตัวผมเองเนี่ยซึ่งเป็นเด็กอีก generation หนึ่งแล้วก็เปิดใจ
อา
มองเขาเรียกฮะไลฟ์สไตล์ของเด็กยุคนี้ว่าเขาชอบอะไรกันมันจนไปเจอกันว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เด็กเขาฟังเพลงกันใน
อืม อืม
TikTok เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เจอว่าอ๋อเขาชอบเต้นกันเจอเขาว่าแบบเหมือนเขาชอบนำแคปชั่น
อืม
มาอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยทำให้แบบว่าถ้าเป็นสมัยก่อนผมคงไม่ได้ยินเสียงเหล่านี้ถ้าเรายังใช้
อืม อืม เออ
mindset ของคนที่เกิดในยุคของผมอยู่
ๆครับ
แล้วก็คิดว่าไอ้สิ่งแบบนั้นมันดีที่สุดในตอนนั้นของเราแล้วแหละอะไรเงี้ย
เออ
ผมรู้ว่าสิ่งที่เป็น เครื่องมือในการที่ทำให้ผมทำสิ่งนี้ได้มันน่าจะเป็นเรื่องของการเปิดใจยอมรับฟัง แล้วก็สนุกกับมันด้วยนะฮะในมุมหนึ่งพอเราเห็นเด็กเฮ้
อืม อืมอืม
ยมันใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเราก็เปิดใจพอเราเปิดใจแล้วเราก็เริ่มอินพอเราเริ่มอินเราก็รู้เฮ้ยก็สนุกดีนะแล้วเราก็ enjoy ไปกับมันโดยที่แบบไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าเอาฟิลเตอร์ของการที่เราเป็นคนโตแล้ว
อืมอืม อืม อืม ครับ อาใช่ๆๆอา
<laughs> มาบีบให้ตัวเองไม่ทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่จริงๆมันสำคัญนะที่บอกนอกจากเปิดใจแล้วมันต้องสนุกกับมันด้วย
ใช่เลยฮะใช่เลยครับใช่เลยครับใช่เลยครับ
ใช่ไหมเออเพราะบางทีใจก็ไม่เปิดแล้วพอไปเห็นเสร็จเห็นเขาทำกันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกสำหรับเราอีกอะไรเงี้ยเนาะ
<laughs> จริงฮะ ถ้าไม่สนุกมันอาจจะผมจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นทำออกมาแล้วมันจะดูพยายามหรือเปล่า
เออใช่ๆ
พอพยายามหรือเปล่ามันก็คงไม่ใช่สิ่งที่แฟนเพลงต้องการ
เออแล้วคนทำเองก็คงไม่แบบมันก็คงจะฝืนๆอะเนาะ
อะไรประมาณนั้น ใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ
อืมแสดงว่าสำหรับติ๊กนี่มันก็เป็น คือจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่แค่อาชีพเรื่องของศิลปินหรือนักแต่งเพลงหรือคนทำเพลงเนาะจริงๆมันก็คงจะต้องเป็นทักษะของคนใน
ครับผม
หลากหลายอาชีพอะเนาะที่มันจะต้องพยายามจะเปลี่ยนตัวนี้เนาะ
โอ้ใช่เลยฮะ ใช่ใช่ ผมคิดว่ามันเป็น mindset เดียวกันเลยกับทุกอาชีพเลยกับการใช้ชีวิตของผมในตอนนี้ด้วย
ครับ อืม
คือมันมีการตั้งรับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มัน เปลี่ยนแปลงเร็วมากยิ่งขึ้น
ครับ
ผมว่าต่อมเนี้ยที่ผมว่าผมก็เสริมสร้างเหมือนกันนะฮะที่มีอยู่ในตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น
เออ
skill ของคนยุคโควิด
เออ
คือถ้ามีก็น่าจะรอดไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง
ใช่ อื
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มคือมันต้องยอมแบบ เข้าใจกับสถานการณ์ของความไม่แน่นอน
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็เรียนรู้ที่จะรับมือแล้วก็ปรับเปลี่ยนมันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ใช่ต้องปล่อยวางบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต้องปล่อยวางบ้าง <laughs> อันนี้น่าจะสำคัญด้วยเนาะใช่ใช่ใช่ผมยึดถืออย่างหมดอย่างเดิมหมดก็คงจะไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับติ๊กวันนี้น่าจะได้
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ข้อคิดหลากหลายเนาะตั้งแต่เรื่องชีวิตเรื่องของการอยู่ในโลกที่มันต้องเปลี่ยนแปลงมากๆขนาดนี้นะครับ
ได้เลยครับขอบคุณนะครับพี่ประสานขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับติ๊กขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม